เฮ้ยปุกกี้แบ่งค่าตีมั่งดี
ได้เอ็งรอรับเลยนะ เฮ้ย มาแล้ว
เอ็งตีลูกขนไก่สิ
ขอโทษ บาจี้
ตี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 เฮ้ย
ปุกกี้พร้อมนะ
น้องเป็ด
เราจะไม่หลุดสมาธิ เฮ้ยน้อนเราอย่าวอกแวก
คนไม่มีสมาธิ
เดี๋ยวโทรหาพวกนางเป็ดก่อน
โอ้ยตะคริวกิน กี้บอกมันซื้อขนมมาด้วยนะ เอ็งมองอะไรอ่ะไม่เคยเห็นคนสวยหรอ
แล้วขาเอาขึ้นมาทำไม
เอ้ามันขึ้นไปตรงนั้นได้อย่างไร
อย่าบอกนะว่าเองไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจ
เบอร์นางเป็ดอยู่ไหนอ่ะ
มีกี้อย่าลืมบอกมันนะซื้อช็อกโกแลตมาให้เอลโลด้วย
แล้วเองมาจี้ข้าทำไมเนี่ย
นี่เอ็งบ้าจี้เหรอ
ก็เออดิอย่ามาจี้นะ
โอ้ยรำคาญสองตัวนี้จริงๆเลย
ฮัลโหลนางเป็ด จะมาฝากซื้อไอ้นี่หน่อยนะยำโลมันอยากกิน อย่าจี้ดี แล้วก็เอาอะไรนะ ช้อน อุ้ยข้าไม่โทรแล้ว แพรรี่ เอ็งดูลูกพี่เองสิเนี่ย
ไม่สนใจ
นี่เอ็งก็บ้าจี้กับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ก็เออดิ อย่ามาจู้ข้าอีกนะ
จี้
เฮ้ยกี้ถามกันแบบตรงๆเลยนะเพื่อนกันอะเอลโรน่ารักและสวยไหม
ไม่สวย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 อย่างนี้ต้องหน้าเขามา
โอ๊ย
ทีมเองกับทีมข้าแข่งกันเปล่า
มาดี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 
มาดีมาดีมาดี
ไม่แข่งด้วยหรอก
เฮ้ยแบบทีมนะเว้ยใครจะมาเป็นคู่หูข้ายกมือไม่ต้องแย่งกันยกเร็ว เร็วเหรอ
เออก็ได้
ส่วนใครอยากอยู่ทีมปุกกี้ยกมือ มันชัดขนาดนี้เลยเหรอคนที่อยากอยู่กับเราไม่เป็นไร ขอบใจเองนะริ้วล้อที่เต็มใจ
เปล่าเลย
อ่ะเด็กหญิงสโล
แยมโล
ขาเลือกเจ้า
<laughs> มันชัดขนาดนั้นเลยล่ะ
เอารับไป
10 ลูกนะ
เออ
บอกพวกมันด้วย
เดี๋ยวทีมพี่ต่อให้3ลูกไว้นางเป็ด
มั่นใจเหรอ
ปุกกี้นักแบดเว้ย
เอ็งนักแบดเลยเหรอส่วนข้านักกิน
เฮ้ย
เราต้องวางแผนตัวเนี้ยมันเล่นเก่งนักเป็ด มีอะไรปุกกี้มันมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง
เท่าที่รู้นะมันเป็นคนบ้าจี้
เก็ตเลยมันบ้าจี้ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
เอ็งจะจี้ทำไมเนี่ย
ตบซะหน้าขมำดิวเลย ตรงนี้บ้าปะ
เฮ้ย พร้อมแล้วบอกนะ พร้อมแล้ว เสิร์ฟมาเลย ชายรู้จักลี่ไหม
รู้จักดิ
แค่นั้นแหละ
อะไรวะ
เสิร์ฟแล้วนะยำโลตั้งใจรอรับอ่ะ
เค
มาเลย อุ๊ยมันเล่นเก่งจริงอะริ้วล้อแล้วเมื่อไหร่จะตามแผน
จริงๆอะลูกง่ายๆแบบเนี้ยใครก็รับได้เออเดี๋ยวรอดูท่าทีสัก2-3ลูกก่อน เดี๋ยวพรี่เสิร์ฟเอง
มันมาแล้ว
เฮ้ยแย่งตลอดเลย
เองจะไปแต่งผมตอนตีแบดทำไมแล้ว
มันเสียทรง แผนนะเริ่มสิ ไม่ได้ผิดที่ข้า ข้าทำดีที่สุดแล้ว
โอเค
เฮ้ยปุกกี้แบ่งค่าตีมั่งดี
ได้ เอ็งรอรับเลยนะ
เฮ้ย มาแล้ว
เอ็งตีลูกขนไก่สิ
ขอโทษ บาจี้
ตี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 เฮ้ย
เฮ้ย ขอโทษ บาจี้จริงๆ เฮ้ยนางเป็ดจะร้องทำไม
ตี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 
โอ้ยตัวนี้ก็แค้นตัวนู้นก็อยากจัด
นี่ข้ามีความลับจะบอกนางเป็ดอ่ะมันก็แบบเฮ้ยอุ้ยอยู่ตูดเลย เออไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
กลับเที่ยกลับเที่ย
ให้เสิร์ฟเลยจ้า
เออดีๆเลยนะ
อ่ะให้จ้า เฮ้ยพวกเองอย่าพูดอีกนะ เจ๊เขาจะเสิร์ฟแล้วหูปากด้วย
เอาไป ไม่เล่นแล้ว
อ่ะยำโลกลับแล้วเหรอ
เออดิหัวโนเป็นมะกรูดเลย
จะทำต้มยำเหรอ
เออ
ต้มยำกุ้งหรือต้มยำไก่ เอ้า ถามแล้วก็ไม่พูด เฮ้ย ว่าไง
ต้มยำปลาวาฬ
มันจะกินปลาวาฬเลยเหรอ ใช่ไหมชาย
ถามลุงถามเลยนะ
ว้าในที่สุดก็ชนะ นี่เองตั้งใจหรือแกล้งอะ
แกล้ง
ลี่ดูนะ การตีระฆังต้องตี3 ที
รู้แล้วมีลูกกระตา
พวกเราต้องหยุดเล่นเกมแล้วมานั่งสมาธิกันบ้างนะ
ก็ดีนะก็ดี
เป็นความคิดที่ดี
ตั้งใจทำสมาธินะ จะได้เกิดปัญญากับตัวเอง อย่าให้อะไรมาทำลายสมาธิเราได้
เอ็งพาน้องเป็ดมาด้วยเหรอ
ใช่ เขาจะได้เกิดปัญญา
อยากให้ทุกคนตั้งใจนะ เชื่อผม
นะ
ชายอย่าเล่นดิ
ครับ
ตั้งใจสิริ้วล้อ
เออ ปุกกี้ปุกกี้
อะไรข้าอยู่ในสมาธิ
น้องเป็ดมันมีจุดอ่อน
ปัญญาเหรอ
ไม่ใช่
พวกเองอย่าคุยกันเสียงดังสิ น้องเป็ดเขาเสียสมาธิ
จะคุยทำไมนักหนายำโล
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มีเรื่องอะไร น้องเป็ดมันบ้าจี้เหมือนเองอะ
เอ็งจะมาจี้ข้าทำไมอะ
ต้องการให้เองไปเอาคืน
เมื่อกี้ตอนที่ตีแบตแผนพวกเองเหรอ
แผนมันคนเดียวเลย
ใดๆในโลกนี้มักไม่เที่ยง
11 โมงใช่
ก็ยังไม่เที่ยงไง
สาธุ ตั้งใจตั้งใจนะ อย่าลุกลิก
ปุกกี้พร้อมนะ
พร้อม น้องเป็ด
เราจะไม่หลุดสมาธิ
เฮ้ยน้อน เราอย่าวอกแวก
คนไม่มีสมาธิ
ไม่มีหรอกเว้ยข้าอยู่ในสมาธิแล้ว
เดี๋ยววันนี้พี่เผือหอมเนี่ยขนมนะใจดี
เรียนเรื่องการอะไรอ่ะ
หมาข้างบ้านคลอดลูก
เข้าไปเลยนะ
เฮ้ยทำไมไม่เคาะประตู
เขาก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิอ้วน
เฮ้ยเซอร์ไพรส์
เออนั่นแหละอ้วนโชว์ไป
กี้คิดว่าโลจะทำผมทรงไหนเด
หน้าแมว
เขามีแต่หน้าม้าไม่ใช่หรอ
โอ๊ยเซ็งเว้ยไม่มีหนมกินเลย
ริ้วล้อหนม เห็นแล้วกำลังคิดแผนอยู่
สองตัวเนี้ยไม่เคยทำประโยชน์ให้สังคมเลยเลย
พูดหลายเลข
เปล่า
ไม่ต้องวางแผนวันนี้ชายตั้งใจซื้อ
หมาข้างบ้านเขาออกลูกเขาเลยดีใจ
เออดีใจนะดีใจนะนะมาไปเกณฑ์ขอหนึ่งคำจากเพื่อนๆขอเรียกว่าประธานชาย
ประธานชายเฮ้ยร้อนร้อนบ้าจี้เปล่าวะ
ไม่อะ
มันมีคนหนึ่งที่บ้าจี้
ใคร
พร้อมไง
เอาเป็ดมันมีคนบ้าจี้เหมือนเองอะ
ใครอะ
ประธานชาย เฮ้ยลี่มีเรื่องจะบอก
ไม่ต้องพูดรู้แล้วปุกกี้มันบ้าจี้
เออตามนั้นแหละ
คนหูดีจำแวะ
กินอะไรกันเดี๋ยวประธานชายจะแจกฮะ
มีแผนอะไรเด็ดๆบ้างไหม
มี รอกินนะ
เฮ้ยอ้วนนั่นเพื่อนเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบคำว่าประธานชาย
สีน้ำเงินชายต้องกินก่อน
ย่น
เฮ้ยตะโกนมาเนี่ยอ้วนตกใจ ต่อไปชายกินสีดำ
ย่น
จะกวนอะไรนักหนาห่อนี้ชายจะกินสีเหลือง
ย่น
เฮ้ยเหลือไม่กี่อันเองนะอ้วนอย่ามาสะกิดอย่าพูดเลยนะ
จะพูด
จะพูดอะไรนักหนา
อ่ะไหนบอกแบ่งเพื่อนไง
กินเอานี้ก่อนสงสัยต้องหันหลังกินละ สีน้ำเงินชายต้องกินให้ได้
ไม่
แพรรี่ทำไมไม่อ้าปาก
ลืม แล้วเอ็งจะกินยังไง
กินแล้ว
มันหล่นใส่มือเลยหยิบขึ้นมากินแล้ว
อย่ามากวนเลยนะจะกินแล้ว ห่อแรกหมดแล้วเนี่ย
แล้วความผิดใครอ่ะ
นายไงปัดโถแกล้งอยู่ได้ก็รู้ว่าคนบ้าจี้ ดีนะเหลือ2-3ห่อ
มันไม่น่าจะเหลือแล้วมั้ง
ไม่เหลือได้ไง2-3ห่อ
ก็ต้องใช่ เฮ้ยเหลือเพื่อชายบ้าง
น้ำลาย
อ่ะชาย อ่ะ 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 อ่ะ
อันนี้ครับ
ขอบใจ
วันหลังอย่าแอคนะ
พวกเราไม่ชอบ
สนุกไหมครับซีรีส์เพื่อนตอน
เพื่อนบ้าจี้อย่าแกล้งนะ ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
นางเป็ดพาตัวอะไรไปนั่งสมาธิด้วย
โม
ได้ข่าวว่าเองพาไอรอนแมนมาด้วยเหรอ
เออใช่ข้ามากับโทนี่กระตัก
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ